โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็ไหว้พระเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ้าวเด็กๆไหนใครจะไปกินไอติมยกมือหน่อย เย้ ไปเราไปกินไอติมกันครับ
นี่
ติดอันนี้เลยอ่ะ
โอเคครับตอนนี้เราก็เดินทางมาแล้วนะครับไม่รู้ว่าอยู่ไหนเนี่ยนันนี้มามีถึงไหนแล้วมามี หิวแล้วใช่ไหม
อยู่แล้ว
หิวแล้วเด็กๆหิวแล้ว โอ้โหร้านในตำนานเลยนะเนี่ยเมื่อประมาณ7 ปีที่แล้วเดดดี้กับมามีเคยขี่มอเตอร์ไซค์มากินร้านนี้ด้วยนะน้องจัสมิน
ดูดันเนี่ย
<laughs> ถึงแล้วครับ ไปกินขนมกัน วันนี้ใส่กางเกงเหมือนกันเลยนะเนี่ยนี่น้องจัสมินก็ได้เหมือนกันอู้ลายช้างด้วยเอามาจากไหนเนี่ยย่าซื้อให้เหรอ
อยู่ไหนก็ได้
อ๋อน้องยินดีก็ได้เหมือนกันนี่ นี่ด้วยมิกกี้เมาส์
มี3 ตัวหนู
โอ้
4 ตัว4 ตัว
นี่นัดกันใส่แน่เลยเนี่ยมิกกี้เมาส์เนี่ย ไปเดินเลยไปกินขนมกินขนมทางนี้ครับ <laughs> จะมินเดินไม่ดูพี่เลย อ่ะ
เอาหายแล้ว
โอ้ สามสาว อ่ะ ขึ้นเลยค่อยๆครับช้าๆช้าๆ โอเค จับแขนพี่โอเค อุ้ย <laughs> อุ้ยกางเกงหลุดตูดอะ <laughs> โอเคครับไปเอาเลยครับอยากกินอะไรเลือกได้เลยนะ โอ้มีเค้กด้วยนี่ไง ชี้เลยนี่ชี้บอกเลยดิเดี๋ยวดิเอาให้เอาอะไรบ้างอยากได้อะไรบ้าง
หนูจะเอาสีชมพู
อ๋อเค้กส้มเหรอ
อันนี้ไม่สีชมพูนั้นน่ะ
สีชมพูอ๋อเค้กบลูเบอร์รี่เลมอน
โอ้ย
<laughs>
ยัมมี่ยัมมี่
อร่อยไหมครับยินดี อร่อย น้องตาลชิมหรือยัง น้องตาลชิมแล้ว
นี่ไม่เห็นแล้ว
อร่อย โอเคครับตอนนี้เราก็ กินไอศครีมกินข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราก็ได้เวลากลับไปที่โรงแรมเดี๋ยวตอนเย็นเราจะไปที่ไหนกันเด็กๆเย้เราจะไปถนนคนเดินนะครับเป็นริมโขงนะครับตอนเย็นนะครับ
เดินเล่น ริมของ
โอเคครับตอนนี้เราก็ได้ห้องพักแล้วนะครับเดี๋ยวพาเด็กๆเข้าที่พักกันดีกว่าป่ะ
โอเคเดี๋ยวเราขึ้นลิฟต์กันเถอะ
ครับเดี๋ยวขึ้นที่พักกัน ชั้น 5ครับ
ชั้นห้า เยี่ยม
โอเค โอเคครับน้องจัสมินเวลาขึ้นลิฟต์นะน้องจัสมินจะชอบแบบเห็นไหมเนี่ยน้องจัสมินจะกลัวเห็นไหม
พี่ไม่เห็นกลัว
เออพี่ไม่เห็นจะกลัวเลย
เห็นไหมหนุ่ม
น้องจัสมินต้องให้อุ้มตลอดเลยเนาะดูพี่ดีเห็นไหมพี่ดีกระโดดตบได้เลยหนึ่งสองสาม <laughs> อ่ะพี่ตังออกไปก่อนเลยครับ
ไปค่ะ
ว้าวน้องจัสมินออกไปเลยตามไป โอ้โห ห้องใหญ่มากห้องอะไรนะ520อยู่ฝั่งไหน520อยู่ฝั่งนี้ครับน้องจัสมินครับมาทางนี้เร็ว นี่ไง โอ้ ดูกันก่อนครับห้องโอ้โหวิวสวยมาก ดูวิว นี่มองเห็นวิวแม่น้ำโขงด้วยนะครับโอ้โห อ้าวเด็กๆล้างเท้าก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไปเล่นซ่อนแอบกันนะครับจัสมินเข้ามาเร็ว พี่ดีเช็ดเท้า
เอาไว้ตรงไหน
โอเควางไว้เลยวางไว้เลยออกมาก่อน มา
ก็ แป๊บนึงเช็ดมือก่อน
ใช่ไม่ได้ซ่อนแอบกัน
ไปซ่อนนะเดี๋ยวนับถึง10
เดี๋ยวพี่ตัง
พี่แตงต้องไปแอบไปนับก่อน
ไปแอบก่อนไปนับก่อนพี่ตังไปนับนู่นในห้องน้ำเลย
ไปนะ
โอเคไป
จะไม่ให้แอบ
ไปสิ
โอเค
นับนะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40หาได้ยัง โอเค อะไรเดี๋ยวกิ๊ก เอ้ยป้อง เดี๋ยว มีใครเยอะ ป้องป้อง เหลือใครอยู่นะ
ใครโดนหาเจอก่อน พี่ดินต้องไปหาแล้วไปนะ
ไปแล้วนะเขาอยากทีเดียว
คราวนี้จะมีหานะมาจะมีมานับดู จะมีนับแล้วนะ1 2 3 4 5
6
7 8
9
10ไปแล้วนะจะบินไปแล้วนะ
9
ฮะใครเห็นไหม อุ้ยไม่มี
มี
ไหนไหนนู่นหรือเปล่า
มี
ไม่มี เห็นไหม พี่ดีโดนโป้งแล้ว
เอา
ต่อไป
นั่ง
เอ้ยเหลือพี่ตังเหลือพี่ตังอยู่ไหน
ไม่
ไอพี่ตังอยู่ไหนไอได้ไปโป้งเรา
เย้พี่เราหาคนท้ายเว้ย
ไหนแม่ตีอยู่ไหนแม่ตีอยู่ไหน
เอ้าอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ หัวใจอยู่นี่ ไปหาเจอก่อนดูดิไปรับเลย
เดี๋ยวดิ พี่ดีมาหาเราคราวนี้ไปแอบแล้วไปแอบแล้วไปได้เลยครับพี่ดี ไหนนะ ไปไหนแล้ว โอเคครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 5 โมงเย็นแล้วนะครับเดดดี้ก็คงต้องไปเปลี่ยนแผนแล้วลืมไปว่าตอนเย็นเรามีงานเลี้ยงเข้าใจผิดวัน นี่ตรงนี้ก็เป็นตรีมตรุษจีนนะครับนี่มัมมี่กับเดดดี้กำลังแต่งตัวนี่มัมมี่ก็กำลังแต่งตัวเนี่ย มัมมี่กำลังเปียผมครับโอ้โหเป็นสาวจีนเลยมัมมี่หันหน้ามาดูหน่อย ไอ้ยะเฮ้ยเป็นงิ้วเลยปากแดงเฮ้ย โอเคครับตอนนี้เด็กๆพร้อมหรือยังอุ้ยสาวจีนโอ้สวยจังเลยใครพร้อมที่จะลงไปเที่ยวงานเลี้ยงข้างล่างแล้วยกมือหน่อย เฮ้ยจันนินก็พร้อมแล้วพี่มีตังก็พร้อมแล้ว เย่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 ว้าวสวยจังเลยโอ้โห อะไรเนี่ยอุ้ยอุ้ยเอ้ยสาวสวยอุ้ยนี่ก็สวยอุ้ยนี่ก็สวย เดี๋ยวจะพาน้องๆลงไปข้างล่างกันปะเราลงไปข้างล่างกันดีกว่า โอเคครับตอนนี้ก็ลงมาข้างล่างกันแล้วไปเลยครับ ชึบจึบ ตื่นเต้นหรือเปล่าอ้วนโอ้โหใครจะได้อุ้ย <laughs> ไม่อยากขึ้นครับไปเดินไปเลยไม่เจ็บหรอกไม่เจ็บหรอกไป โอเค มาแล้วครับผม
เดือนขอให้ได้โบนัสเยอะๆนะคะไตรมาสนะคะ
ไปเลยดึงเข้าไป
โบนัสปี นะคะขอ
ไปเลย
พรสิ่งใดนะคะขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเนาะ
โอเคครับตอนนี้เด็กๆกับมามีก็วิชาการเสร็จแล้วนะครับต่อไปก็จะพาเด็กๆไปเดินเล่นนะครับไปเราไปเล่นสนามเด็กเล่นกันดีกว่าทางนี้เร็ว
นี่ อยู่ใกล้ๆ
ไปเลยเด็กๆโอ้โหไปดูริมโขงกันเลย มาเร็ว
คนไหนชื่อจัสมิน
คนไหนเจมินครับน้องเจมินคนนี้ รู้ไหมว่าฝั่งตรงข้ามเป็นประเทศอะไร
ประเทศลาว
เนี่ยประเทศลาวดูประเทศเพื่อนบ้านเราโอ้โหมองไปนึกว่าคุนหมิงนะครับสวยมากเลยวิวริมโขงจังหวัดนครพนม โอเคพี่ตังมาแล้วพี่ตังไปเลยแต่บินลงมา ว้าว นี่ลงมาเย้ ชู ไอมินมาเลย ช้าๆลูก ไม่หลับแล้ว เด็กๆวิ่งเล่นสนุกสนานเลยนะครับ ได้เวลาทานข้าวแล้วใครหิวข้าวแล้วยกมือหน่อย
เอ๊ะอายุเรียงแถวที่นั่น มา เรียงแถวค่ะเอามีพี่เลี้ยงมาด้วยพี่เลี้ยงมาด้วย เอาเพลงอะไรดีเพลงอะไรดี ทรงยังแบด ทรงยังแบด มาทรงยังแบดเพลงชาติของอนุบาล อันนี้ว่า 14เอาทรงยังแบดแซดยังบอย
แต่อย่าลืมนะครับถ้ามีรางวัลนะครับต้องแบ่งคณะกรรมการครึ่งหนึ่ง
มีหลายใบ ฟ้า
โอ้โห ดูนะครับลูกเต้าหล่อใคร
แต่เธอตอบมาว่าเธอไม่ชอบคนทรงนี้ทรงยังแบดแซดยังบอยเธอไม่อินกับผู้ชายแบดบอยทรงยังแบดแซดยังบอย ก็พอหนุ่มแบดบอยแบดบอยทรงยังแบดแซดยังบอย กูดบอย จะไปจับเร็วจับเร็วลูกจับเอา โอเค เธอคนดีเธอตรงใจ เธอสนใจเธอชอบกันรักเลยรักเลย เธอไม่ชอบคนทรงนี้ทรงยังแบดแซดยังบอยเธอ ยังผู้ชายแบดบอยทรงยังแบดแซดยังบอย ลงต้องไปแล้วพอหนุ่มแบด Boy bad boy ส่งยัง bad sad ยัง boy ไปก็ไปต้องพูด ส่งยัง bad sad ยัง boy เธอไม่เองกับผู้ชาย bad boy ส่งยัง bad sad ยัง boy เธอบอกเป็น bad boy bad bad sad ยัง boy เอ๊ เก่งจังเลย Boy bad boy bad sad ยัง boy เอกเอ
โอ้ยเป็นลูกพระเอกที่มาเก่งแท้
ตากับลูกตาสวยตาสวยด้วย เฮ้ยเห็นไหมเนี่ย
อ่ะ
ขอบคุณค่ะเก่งจังเลย
เดี๋ยว ครับ
Good morning สวัสดีตอนเช้าครับปะน้องจัสมินตื่นแล้วไปกินข้าวกัน โอเค เอ้ยมาเร็ว
มีเอาอาหารเช้าไหม
เอาอะไร มีได้อะไรเนี่ย ข้าวเปียก อ๋อนู่นมีแฮมน้องจัสมินเอาอะไรครับ มาดูเร็วเอาอะไรเร็ว <laughs> มานี่เร็วเดี๋ยวหลบพี่เขาก่อน <laughs> โอเค พี่ดีกินอะไรครับ ได้อะไร โอ้เต็มปากเลย <laughs> เมนูเดิมครับน้องจัสมิน ไม่ว่าจะอยู่ไหนจะไปประเทศไหน <laughs> ก็จะกินแค่เส้นอย่างเดียว noodle ใช่ไหมครับ น้องจัสมินกินได้เปล่าเอาส้อมไหม นี่เอาส้อมโอเค ส่วนของมามีกับ daddy ก็จะมีไข่กระทะแล้วก็ ไส้กรอกแล้วก็แฮมแล้วมีสลัดนิดหน่อยนะครับ <laughs> มีซีเรียลด้วยนะเอาซีเรียลหรือเปล่า jasmine ครับ มองพี่อย่างเดียวดูพี่กินอยู่นู่นพี่ตังกับพี่ดีกินอยู่นู่น <laughs> อุ้ยมาป้าตักให้ก่อน
อยากได้
ตักได้เหรอ
อยากแล้ว
อากินเร็ว มีชุดว่ายน้ำแต่ไม่ได้เล่นน้ำเลยใช่ไหม <laughs> หลังจากที่กินเส้นเสร็จนะครับ น้องจัสมินก็ทานซีเรียลต่อเลยนะครับ noodle กินได้นิดเดียว นี่ เช็ดปากหน่อย
Good morning.
Good morning สวัสดีตอนเช้าครับ เป็นเวลา7 โมงเช้านะครับ เด็กๆก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อย ไหนใครกินข้าวเสร็จแล้ว อร่อยไหม อิ่มหรือยัง อิ่มแล้วใช่ไหม
อีเมีย
อิ่มแล้วงั้นก็เราไปเดินย่อยอาหารกันปะ ไปเดินเล่นไหม ไปเดินเล่นที่ไหน เมื่อคืนนี้ใช่ไหมที่ไปเมื่อคืน โอเคไปเดินเล่นสนามเด็กเล่นกันอยู่ข้างๆโรงแรมนี่แหละ <laughs>
อะไรด้วย
สนามเด็กเล่น สนามเด็กเล่นภาษาอังกฤษว่าไง
เรียนมา
เพอะไร
เฮนิ่ง
เพกา สนามเด็กเล่นรอบเช้าครับมาแล้ว <laughs> โอเค น้องจัสมินขึ้นเลย ขึ้นเองได้แล้วครับ จับเลย นี่แหละ โอเค เดี๋ยวนี้พยุงให้ ก้าวขึ้นเลย โอเค โยเก่งจังเลย ขึ้นเองก็เป็นแล้ว เดี๋ยวดีจะไปดูให้ ไหน มาลงฝั่งนี้เร็ว เดินมาทางนี้เร็ว โอเค ดีๆลงแล้ว เย้ น้องจัสมินล่ะ ว้าว EP นี้เด็กๆก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย น้องจัสมินบ๊ายบายกัน มาถ่ายรูปเร็ว
สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่กดติดตาม สามารถกดติดตามพวกเราได้ที่ตรงนี้ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ตรงนี้ และกดตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา